ที่นี่จิมทอมสันฟาร์มนะคะ คุณผู้ชมจิมทอมทอมสันฟาร์มก็จะมีแบบดอกไม้นะคะ โดยเฉพาะไฮไลท์ก็คือดอกไม้ดอกคอสมอสนะคะ จะเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมคอสมอสแล้วก็ดาวกระจายนะคะ แล้วก็มีวิถีวัฒนธรรมของชาวอีสานนะคะ ที่อยู่ตามจุดต่างๆ ที่ฟาร์มจิมจัดไว้ให้นะคะ อันนี้ก็ใกล้จะปิดฟาร์มแล้วนะคะ ดูดอกไม้ก็แบบทำหน้าที่นะคะค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ขึ้นไปชมแบบวิวเหมือน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ดูฝั่งนู้นค่ะคุณผู้ชมมีภูเขาด้วยนะ ที่บ้านเราศรีสะเกษไม่มีภูเขาค่ะ นอกจาก ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปชมวิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ของจิมทอมสันฟาร์ม เราจะได้เห็นมุมกว้างนะคะ ว่ามีดอกไม้ตรงจุดไหนบ้าง แล้วมีอะไรอยู่บ้างนะคะ ชม ดูตรงจุดนั้นนะคะ อันนี้คือคือฟาร์มที่เป็นฟาร์ม ฟาร์มจริง <laughs> มีควายนะคะ ควายมันเล็มหญ้าอยู่กินหญ้าอยู่นะคะ แล้วก็จะมองเห็นอนุควายปลอมนะคะสามตัว <laughs> นั่นควายปลอม แล้วก็มี เห็นดอกไม้นะคะ เยอะแยะเลย แต่ว่าดอกไม้เริ่มเหี่ยวเฉาแล้วค่ะ วันที่สองมกราคมนี้ปิดฟาร์มจิมแล้วนะคะ ใครอยากจะมาเที่ยวชมนะคะ ต้องรีบมาแล้ว เพราะว่าดอกไม้เขาก็บานเป็นเดือนแล้วนะคะ เขาเปิดฟาร์มแค่เดือนเดียวนะคะ อันนี้ถ้าใครมาฟาร์มจิมในปีนี้ก็จะได้ชมบรรยากาศประมาณนี้คือตอนท้ายนะคะ บางปี พาคุณผู้ชมมาตอนต้นปีดอกไม้ยังไม่บาน แต่เที่ยวนี้มาปลายปลายฤดูกาลที่เขาจะปิดฟาร์มแล้วอีกสองวันปิดฟาร์มก็จะเห็นดอกไม้ประมาณที่ร่วงโรยนะคะ เดี๋ยวปีต่อๆไปจะมาแบบกลางๆ